ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
คุณผู้ชมติดตามความคืบหน้าประเด็นของเยลมงคลกาดราษฎรที่เขาสร้างเรื่องขึ้นมาว่าถูกเจ้าหน้าที่รัฐอุ้มตัวไปแล้วปรากฏว่าไปค้นประวัติย้อนหลังเนี่ยมีการหนีทหารหมายที่มีอยู่นะคะตอนนี้ล่าสุดได้กลายเป็นหมายจับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจขออำนาจศาลทหารค่ะ ประเด็นนี้จำกันได้นะคะทางด้านของผู้การสมุทรปราการบอกว่าตอนนี้เนี่ยติดตามตัวนายเยลมงคลให้มารับทราบข้อกล่าวหาก็คือรับทราบข้อหาเกี่ยวกับการแจ้งความเท็จเนี่ยนะแต่ปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยหลบหนีไปค่ะ
อืม
โทรติดต่อก็ติดต่อไม่ได้และนี่ก็คือหลักฐานจากวงจรปิดนะวันที่นายเยลอ้างว่า มีเจ้าหน้าที่รัฐขับรถตู้มาอุ้มเขา ดูกี่จุดกี่จุดทั้งก่อนและหลังช่วงเวลาเกิดเหตุที่นายเยลให้การเนี่ยก็ไม่มีรถตู้ค่ะมีแค่ตัวเขาคนเดียวนะคะจนสรุปว่าเนี่ยเป็นการแจ้งความเท็จเป็นหมายเรียกออกไปแล้วค่ะหนีไปปิดโทรศัพท์ นายเยลหนีไปนะสุดท้ายค่ะตำรวจตอนนี้เลยขออนุมัติหมายจับจากศาลทหารในกรณีของการหนีทหารเนี่ยนะคะหลังจากที่ไปเจอประวัติย้อนเก่าว่าเนี่ยภาพของเยลอ่ะก็ใส่ชุดเป็นเหมือนเครื่องแบบทหาร
ครับ
ตรวจสอบข้อมูลก็คือหนีทหารจริง
ใช่
ได้ออกเป็นหมายจับนะคะ ล่าสุดทางทีมข่าวช่องวัน 31 ของเรามีโอกาสได้คุยกับนายป้อมปืนนายป้อมปืนเป็นใครเป็นเพื่อนกาดกลุ่มเดียวกันกับนายเยลค่ะแล้วก็เป็นคนที่ได้คุยแชทกับคนที่อ้างว่าจับตัวนายเยลไปจำได้ไหม
เอาจำได้วันแรกๆคนนี้แหละออกมาให้ข้อมูลว่ามีคนทักมาแล้วบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่กอรมน
จับเยลไป
เออ
แล้วสุดท้ายก็บอกว่าเอาเยลมาปล่อยที่สมุทรปราการก็คือเนี่ยกับนายป้อมปืน
ใช่
นายป้อมปืนให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่านายเยลน่ะเหรอ เพิ่งเข้ากลุ่มกาดราษฎรสักประมาณเดือนกว่าๆแล้วตอนนั้นก็คือมีเพื่อนในกลุ่มกาดเนี่ยคือรับรองให้ก็เลยไม่ได้ถามไม่ได้ซักไม่ได้สืบประวัติอะไรกันตอนนี้หลังจากเกิดเรื่องราวขึ้นนะคะไม่ได้ติดต่อพูดคุยเลยก็เลยไม่รู้เหมือนกัน
เออ
แล้วที่สำคัญยืนยันนะว่าเขาไม่รู้ว่านายเยลเคยเป็นทหารมาก่อนรู้ก็รู้พร้อมกับพวกเราเนี่ยจากข่าวทั้งหมดนะคะที่นำเสนอไป ตอนนี้สิ่งที่อยากฝากบอกเยลที่สุดก็คือออกมาเถอะ ออกมาพูดความจริงเพื่อนทุกคนเนี่ยรอฟังความจริงจากปากเยลอยู่ค่ะฟังเสียงดูค่ะ
ไม่รู้ครับเพิ่งรู้เลยผมเพิ่งรู้พร้อมทุกคนว่ามันเคยเป็นทหารเนี่ยตอนที่เขามาขอเข้าทีมเนี่ย
ค่ะ
เขาย้ายมาจากอีกทีมหนึ่งแล้วในทีมผมเนี่ยก็มีน้อง ที่อยู่ในทีมนั้นที่เขาเคยอยู่เขาบอกไม่เป็นไรพี่ปลอดภัย
อืม
ก็ไม่เป็นไรรู้จักกันก็เข้ามามันไม่ค่อยพูดผมเลยไม่รู้นิสัยเลยมันไม่พูดเลยจริง
ตอนที่เขาติดต่อเรามาเรา สงสัยไหมว่าทำไมถึงเลือกเรา
สงสัยมากแต่ว่าพอดูในข้อความเนี่ยเขามาสงสัยเรื่องผมเป็นทหารหรือเปล่าตอนนี้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันทำไมต้องคุยกับผม
นี่นะคะ ส่งฝากไปถึงเยลว่าออกมาเถอะความจริงเป็นยังไงก็ว่ากันไป ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ส่งหมายเรียกนายเยลในข้อหากรณีแจ้งความเท็จไปถึง2ครั้งที่ห้องพัก แต่ว่าไปถึงที่ห้องพักไม่มีคนอยู่
ครับ
พูดง่ายๆก็คือเขาหลบหนีหายไป ปิดเครื่องด้วยติดต่อไม่ได้นะคะ ผู้ดูแลหอพักก็บอกว่าไม่เห็นหน้าค่าตาเยลมาตั้งแต่วันที่มีข่าวแล้วแหละ ว่าแจ้งความเท็จก็ไม่เห็นเลยละค่ะ ขณะที่ทางด้านพ่อของนายเยลเองบอกว่า รับรู้เรื่องของประวัติว่าลูกชายเนี่ยเคยหนีทหาร ก็ขอร้องแล้วว่าอยากให้เรียน มันจะได้ไม่เสียประวัติ
อืม
จะได้ออกมาก็ ทำงานจะฝึกงานสมัครงานกันก็จะได้คล่องได้ง่าย ไม่เสียประวัติเนี่ยนะ ตอนนี้หลังจากเกิดเหตุไม่สามารถติดต่อกับเยลได้ค่ะพ่อบอกนะคะ รวมถึงทีมข่าวเรายังได้ติดต่อเพิ่มเติมไปที่ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน เห็นว่า ส่งทนายความไปพูดคุยกับนายเยลแล้วนะ
ครับ
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยเรื่องของรายละเอียด ว่าจะเป็นทนายท่านไหนหรือว่าได้ข้อมูลอะไรบ้างนะคะ
เออ
ตอนนี้ต้องตามตัวกันค่ะ มีทั้งหมายเรียกแล้วก็หมายจับด้วย
ครับ จะเป็นหมายจับตอนที่เขาหนีทหารแล้วก็หมายเรียกที่เขามาแจ้งความเท็จถูกไหมฮะเอาอยู่ที่ไหนปรากฏตัวออกมาชี้แจงกับสังคมกันหน่อยนะนายเยลนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ